สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ พบกันเช่นเดิมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะเข้าใหม่นะครับ สดๆร้อนๆอีก1คันเช่นเดียวกันนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเดิมแท้ทั้งคันสีเดิมทั้งคันปีใหม่ล่าสุดใหม่น้อยๆนะครับ แล้วก็บอกตรงๆว่ายังมีวารันตีศูนย์อยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่นะคันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ Highlander Spec Cab นะครับ 1.9 ตัว L นะครับ ปี 2020 นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโฉม All New นะฮะ คันนี้นะครับ ก็เสนอขายอยู่ในราคา 630,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ เพียง 630,000 บาทเท่านั้นนะครับ และบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ลูกค้าเหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะ สภาพรถนะครับ เหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างเลยนะครับ มาทดลองขับ มาทดลองดูได้นะครับ กับเรานะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงจะสวยเดิมแท้แน่นอนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับ ในคลิปนี้นะ เจาะลึกกันไปเลยนะครับ กับรถที่เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ดูในส่วนของกระจังหน้าเลยนะโฉมนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นหน้าแบบเหมือนเขี้ยวยักษ์นะครับสำหรับคันนี้นะก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังไฟจะมีใบพัดนะที่เหมือนระบายความร้อนนะครับ ก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะฮะแบบ LED ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ 1.9 ตัว L นะครับ 630,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ รถใหม่สภาพป้ายแดงสีเดิมทั้งคันไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าทุกอย่างครบนะครับ พร้อมนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าใช้งานดีนะครับ น่าใช้งานนะอ่ะมาดูล้อกันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยนะฮะเป็นล้ออัลลอยนะครับล้อเดิมแท้โรงงานนะครับ ขอบ 17 นะครับ มีโลโก้นะครับ Isuzu นะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะครับ ในส่วนของยางนะเป็น Bridgestone นะฮะ Bridgestone นะครับ ปี 2020 นะครับ ปี 2020 นะครับ สัปดาห์ที่ 9 นะครับ รหัสยางคันนี้ก็ 255 นะครับ ทับ 65 R17 นะครับสำหรับคันนี้ก็ดอกยางนะครับ ติดมากับตัวรถนะครับร่องเหลือๆเลยนะครับ ดอกลึกๆนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ วิ่งอยู่ 11,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ ซุ้มล้อนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าลูกค้านะครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ คันนี้สภาพรถผมรับรองนะครับ รับประกันนะครับ 100% เต็มนะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้ครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะฮะก็ดีไซน์สวยงามนะครับ กระจกมองข้างก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับทำให้มองได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะก็ มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีที่กันรอยเล็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโลโก้ D-max นะครับเป็นของแท้จากศูนย์นะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์แท้ศูนย์นะครับสำหรับคันนี้นะบันไดทางขึ้นนะครับสภาพนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับเหมือนป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนี้กันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานนะฮะ ล้างนะครับดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ขัดสีให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะบอกเลยว่าสวยกิ๊กเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับชุดโคมไฟนะครับเป็นแบบ LED ให้เรียบร้อยนะฮะเป็นชุดโคมไฟใหม่ล่าสุดเลยของโฉม Isuzu D-Max นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับและไฟถอยนะครับดีไซน์สวยงามนะครับเครื่อง DDI นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์คันนี้กันหน่อย แม็กไลเนอร์นะครับเดิมแท้นะครับโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกเลยนะฮะไม่มีร่องรอยของการบรรทุกเลยนะครับอันนี้ก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นรถจอดนะครับเป็นรถจอดนะก็เดี๋ยวเราทำการ clean ให้นะฮะทำความสะอาดนะครับมาดูในส่วนของตัวน็อตนะครับน็อตด้านหลังเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับชัดเจนนะครับน็อตเดิมหมดเลยนะครับตัวน็อตไม่มีขยับนะครับรถเดิมๆนะครับป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าสวยทุกจุดสวยทุกมุมนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนู้นนะครับก็จะมีไฟเบรกตรงที่3ให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของกันชนหลังนะครับตัวโฉมนี้นะครับจะเปลี่ยนใหม่ นะครับกันชนหลังนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับให้ดูเข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นได้ความสวยงามเข้ามาเพิ่มแทนนะครับในส่วนนี้นะ รถเดิมๆนะครับแท้ๆโรงงานนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับในส่วนของเลขทะเบียนนี่นะพี่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะครับตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมาเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ ผมขอสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับเดิมๆแท้ๆโรงงานติดมากับตัวรถเลยนะครับมาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูคันนี้กันก่อนนะ คันนี้เป็นสเปคแคปนะครับก็สามารถเปิดข้างได้แบบนี้เลยนะรถสวยมากนะอ่ะมาดูแผงประตูก่อนนะครับคันนี้ก็แผงประตูเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะฮะที่พักแขนเป็นผ้านะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับมีระบบ central lock นะครับกระจกปรับไฟฟ้า ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะดีไซน์สวยงาม นะครับเบาะด้านในนะครับเบาะด้านในเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับทรงสปอร์ตนะครับหุ้มไหล่นะครับอันนี้จะเข้ากับสรีระคนขับนะครับเวลาลูกค้าขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะครับไม่ปวดเมื่อยก็สามารถนั่งสบายนั่งขับได้อีกเยอะนะฮะแล้วก็มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหนัง นะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นเครื่องเล่นได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูในส่วนของไมล์กันหน่อยคันนี้นะครับ ไมล์คันนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้นะครับอยู่ที่ 11,537 โลนะครับ 11,537 โลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับรถสวยมากนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับด้านในนะ มาดูในส่วนของเครื่องเล่นคันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับเครื่องเล่นคันนี้นะเป็นหน้าจอนะครับแบบทัชสกรีนนะฮะเป็นหน้าจอ Android แบบทัชสกรีนนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็ทันสมัยนะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ ดูเป็นกล้องถอยหลังได้ด้วยนะเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะกลายเป็นกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็แอร์นะครับแอนะล็อกนะฮะเป็นแอนะล็อกปรับมือ4ระดับเช่นเดิมนะครับเกียร์ออโต้ ขออภัยนะครับเกียร์ manual นะฮะหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับแบบ6 speed นะครับมีถุงเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ช่องนะครับ power outlet นะฮะ ชาร์จไฟนะฮะให้1ช่องช่องเสียบสาย AUX USB นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบครันเลย นะสำหรับคันนี้นะ <coughs> ขออภัยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับอันนี้ก็เบาะใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ทำการแกะเลยนะ สวยงามนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับก็นั่งสบายอยู่นะครับสำหรับคันนี้เนาะเป็นยกสูงนะครับ น็อตเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ <laughs> เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง Blue Power นะฮะ ก็เครื่องยนต์นะครับก็เดิมๆแท้โรงงานนะครับก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบเลยนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเป็นเครื่องดีเซลนะครับมี ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวจุดแต้มสีต่างๆนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับทั้งคันนะครับรถสวยมากนะครับในส่วนของสภาพน็อตนะครับคานหน้านะครับหรือไม่จะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวา นะครับหรือจะเป็นฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจเดิมแท้นะครับตรวจเช็คได้ตรวจเช็คประวัติได้เลยนะฮะแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะครับโครงสร้างเดิมแท้โรงงานนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะฮะหรือไม่จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับไม่เคยถูกถอดทำสีตั้งแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆ สภาพป้ายแดงเลยนะครับไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลยนะคันนี้สวยมากนะ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ Highlander Spec Cab นะครับ 1.9 ตัว L นะ ปี 2020 นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ 630,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ถูกแน่นอนนะครับ แล้วก็สภาพนะครับ ใหม่ป้ายแดง 100% อันนี้ผมรับประกันเลยนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่อีก 2 ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ warranty ในส่วนของเรื่องกิโลนะครับ ยังเหลืออีก 90,000 โลนะครับ ใช้งานสบายๆ เหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ สามารถขับเข้าศูนย์ได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาชมตัวจริงนะครับ คันนี้ตั้งอยู่นะครับ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ